ครับ สวัสดีครับ พบกับตัง Channel เหมือนเดิม ตัง Channel ก็มา ในบรรยากาศ ฝนจะตก ฟ้าฮ้องบึ้มๆอยู่ ตอนนี้ ตอนนี้เวลา เวลาสิบหกนาฬิกา ตอนนี้เวลาสิบหกนาฬิกา <coughs> ว่านว่านทดลองปล่อยไก่น้อย นี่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  ว่านทดลองปล่อยไก่น้อย สรุป หายไปสี่ตัว ไก่น้อยรุ่นเดือนหนึ่ง ถือถือเหยียบแน่ ถือ ถือเหยียบแน่กับอันนี้แมวแน่ บ่น่าปล่อยเลย <coughs> เสียถิ่มซื่อ ขังไว้หลายไหมขังไว้หลายแม่มันอยากตอด คันแม่มันบ่ตอดมันก็อันนี้ก็ แม่บ่ตอดก็ มันเหงา เนื่องจากว่าไก่เราบ่ค่อยได้บ่เฮ็ดวัคซีนบ่ได้มีวัคซีน เป็นปัญหาต้องปรับปรุงแก้ไขต่อไป ก็พยายามแก้ไขครับ เลี้ยงเอามันเลี้ยงเอามัน แหมไปหาตอดกันเถอะ แหมไก่ตัวนี้ อีกครั้งแล้วมันเสื่องไก่อยู่นี่ สงสัยจะได้ขัง โอ้ แน่ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเล่นไป เรื่องแนวฝนใหญ่สิมานี่ คือจั่งฝนสิตกนี่ เออเบิดแล้วบ่ต้องกินหลายดอก เบิดแล้วเบิดแล้ว ตัวนี้คือบ่ไข่เทื่อนี่แหน่ อารมณ์หงุดหงิดเด้อมึงนี่อารมณ์หงุดหงิดเด้อพญานี่ หึ มันคือเป็นคนหงุดหงิดหงุดหงิดจั่งซี้ นี่ลูกก็บ่ยังจักตัว ไปเบิดแล้วไปเบิดแล้วบัด อือ ฟักแล้วบ่ อืม กะปูมีไข่ เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้วก็เฮาก็เซา เอาไว้กินมื้อใหม่ กินเบิดมื้อเดียวจั่งใดดอกเว้ย นี่ก็เคลียร์กินไม้กินแมงไปติล่ะนี่ นี่ ขึ้นไปหยังล่ะนั่น หือ ขึ้นไปหยัง คอกไก่ก็พังเบิดแล้ว คอกไก่ เหมือนฝนจะตกเลย รินแล้วเดะล่ะ